สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan ผมคนอีสานอีกเหมือนเดิม I am E-Saan อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลองย่าโมนะครับ ย่าโมก็คือท่านท้าวสุรนารี หรือคุณหญิงโม ก็ตามตำนานบอกว่า <coughs> ก็จะเกี่ยวกับประเทศลาวแหละนะ ในยุคกบฏเจ้าอนุวงศ์น่าจะเป็นรัชกาลที่ไม่แน่ใจรัชกาลที่หนึ่งหรือเปล่า ไปหาดูกันได้นะครับ ผมอาจจะพูดผิด เอาละนะฤทธิ์ตกปลาเนี่ยได้ไหมอ๋อไหนโอ้เบ็ดเล็กน้อยนี่ <laughs> ออกกำลังกายหน่อย อันนี้ไม่ใช่ปลาวัดใช่ไหมไม่ใช่เขตวัดนะเนี่ย ได้ไหมหนูเขตวัดอยู่แค่นี้อันนั้นไม่ใช่เขตวัด <laughs> พูดถึงย่าโมต่อย่าโมก็คือ กบฏเจ้าอนุวงศ์ยกทัพมาถึงมณฑลนครราชสีมา เสมานคร ก็มาถูกคุณหญิงโมทำให้แพ้พ่าย ไม่แน่ใจว่าถูกจับหรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกว่าเจ้าอนุวงศ์ถูกประหารชีวิตอยู่ที่ประเทศสยามในสมัยนั้นยังไม่เป็นประเทศไทย ก็ทีนี้พูดถึงคลองย่าโมส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับทำน้ำประปาใช้ในเขตหมู่บ้านบุไผ่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดบ้านไร่สอง วัดบ้านบุไผ่นะครับ ก็ผมก็พามาบ่อยแล้ว พูดเรื่องพ่อพูดถึงหลวงพ่อคูณ ที่เป็นที่เคารพบูชาของคนอีสาน โดยเฉพาะชาวจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็อำเภอด่านขุนทด ก็จะตามผมก็ไม่ค่อยได้รู้จักประวัติท่านเท่าไหร่ รู้แต่ว่าท่านบวชตั้งแต่ยังเด็ก ถ้าบวชเด็กก็คือบวชเป็นเณรนะครับ บ้านผมเรียกจัว ไม่รู้ภาษาภาษาทางฝั่งประเทศลาวเรียกจัวด้วยไหม นะครับ อันนี้เป็น ศาลาเทพประธาน ที่เห็นนั่นคือท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณก็คือยักษ์ ที่คอยปกปัก ทิศต่างๆใน ตำนานพุทธศาสนา พุทธศาสนา นับถือยักษ์ ในฐานะของ เอ่อ เป็น เป็นรปภ.นะครับ เป็นกาดนะ วิ่งเมื่อกี้เหนื่อยเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เห็นนี่คือ รังค้างคาวนะฮะ พูดถึงค่าก่อสร้าง วิหารตรงนี้ก็น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ ตอนนี้ถ้าก็เป็นร้อยล้านนั่นแหละ แต่มันเป็นเงินที่ได้มาจากการบริจาค ไม่ได้ใช้งบประมาณจาก ภาครัฐ ทีนี้ผมเห็น ฝรั่งต่างชาติเขาชอบมาดูวัดวาอาราม ในประเทศไทยโดยเฉพาะวัดพระแก้วมรกตวัดพระแก้วนะไม่ใช่วัดพระแก้วมรกต เราเรียกว่าวัดพระแก้ว แต่ชื่อเต็มคือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ข้างในก็มีพระแก้วมรกต ประดิษฐานอยู่ ตั้งอยู่ ได้พูด ใช้ศัพท์ ทางการหน่อย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ บูชาวัตถุมงคล หลวงพ่อคูณก็เป็นที่นับถือ เขาเรียกเป็นเกจิ แต่ท่านว่าท่านเองก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรนะครับ เดี๋ยว จะพาขึ้นไปชมข้างบนอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นทางขึ้นของ ผู้สำหรับผู้ที่สูงอายุหรือผู้พิการผู้ที่ต้องใช้ รถเข็น สังเกตนะครับวัด ของประเทศไทย จะมีหมา อยู่แทบทุกวัด เขาเรียกว่าหมาวัดจนมีตำนานดอกฟ้ากับหมาวัดก็คือ อ่าคนสวย คนรวย ดอกฟ้านี่เทียบกับคนสวย คนรวยนะครับ เทียบได้กับคนสวยและรวย ไม่ใช่คนสวยกับคนรวยคนผู้หญิงที่สวยและรวย ทีนี้ ถ้ามีชายหนุ่ม ที่จะไปจีบคนสวยและรวยคนนั้นแต่ตัวเองไม่รวยไม่หล่อ เขาจะเปรียบคนนี้เป็น หมาวัด ก็มีคนมากราบมาไหว้อยู่นะครับ แค่เดินขึ้นแค่นี้ก็หอบแล้ว โอ้ น่าจะมีงาน <laughs> เดี๋ยวกลิ้งลงไปนั่นน่ะ <coughs> ฮะ <laughs> ฮะ ที่มองเห็นอยู่คือ ถนนสายสามศูนย์สี่ ที่ผมลงคลิปวิดีโอเมื่อวานนั่นแหละครับ ตอนนี้ขยายเป็นถนนขนาดสี่เลน ไปสองกับสอง นี่เขาจะมีคนเอา ส่วนมากจะเป็นคนที่มาแก้บนและประสบความสำเร็จได้ผล ดังที่ตัวเองบนไว้ก็จะเอา ช้างม้า รู้สึกมีแต่ช้างกับม้านะ ที่เอามาแก้บน วัวควายไม่มี ก็ ถ้าถวายช้างกับม้าก็จะได้ยานพาหนะ ยานพาหนะทุกวันนี้ก็คือรถยนต์ ถ้าถวายไก่ก็จะ เขาบอกว่าจะเป็นร่ำรวยเพราะว่า ไก่มันขยันหากิน ช้าง <coughs> อ่ะเดี๋ยวนะฮะ ถวายม้า ก็จะมีม้าสองประเภท ม้าบ้าน ม้าบ้านที่ใช้ขี่เนี่ยครับแล้วก็ม้าลาย ม้าลายผมเคยถามเขาว่าทำไมเอาม้าลายมา มาถวาย เขาบอกว่าถวายแล้ว ม้าลายเปรียบเสมือนทางม้าลาย มันจะ สามารถทำให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้เหมือนเหมือนข้ามทางม้าลายนะ นี่ไก่นี่เนี่ย เอาแต่ไก่มาถวายไม่ถวายอาหารไก่มั้งนะ ถ้าเป็นช้างส่วนมากที่เอามาถวายก็จะเป็นช้างมีงาหรือช้างตัวผู้ช้างช้างพลายนะครับ ถวายช้างเผือกด้วยเดี๋ยวให้เห็นช้างเผือก ไม่รู้ประเทศอื่นเขาทำอย่างนี้ไหม อันนี้มีพูด เคารพศรัทธา มาจากไหนกันครับ อำนาจดิโอ้จะไปไสแล้วประเทศนี้ อ๋อมาวัดนี่ นี่แหละใหญ่ที่สุดในโลกสามโลกด้วย <laughs> อันนี้ผู้ เขาลบศรัทธามาจากจังหวัดอำนาจเจริญอำนาจเจริญก็ เป็นจังหวัดหนึ่งของภาค E-Saan แยกออกไปจากจังหวัดอุบล แต่ก่อนชื่ออำเภอลืออำนาจนะ อำนาจเจริญนี่แหละ พอตั้งเป็นจังหวัดอำนาจเจริญก็มีอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอลืออำนาจ อำนาจเจริญน่าจะติด มุกดาหารไหม แต่ไม่ติดประเทศลาวนะ เพราะผมเห็นป้ายอำนาจเจริญเสร็จก็จะเป็นเขมราช ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอจบ เพียงเท่าที่หน้าหลวงพ่อนี่นะครับใครที่เคารพศรัทธาก็อย่าลืมนะครับนอกจากจะ กราบไหว้อย่างกราบไหว้แล้วจะต้อง ถือศีลภาวนา เขาเรียกอะไรนะ ศีลสมาธิปัญญา หลักสามประการของ พุทธศาสนาหรือไตรลักษณ์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของผมสวัสดีครับ